อีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของกระทรวงอวนะครับกระทรวงอวโดยคุณสุภมาศอิสระภักดีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวนะครับได้เปิดเผยนะครับบอกว่า ตอนนี้อวเนี่ยถึงการรับสมัครคัดเลือกในระบบ TCAS 68 ก็คือระบบการคัดเลือกกลางเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาประจำปี 2568 อวและที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยก็ได้ปรับเปลี่ยนนโยบายสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการสมัครสอบรายวิชาในระบบ TCAS นะครับในปีนี้จะให้นักเรียน ทุกคนนะครับเข้าสมัครสอบ TGAT นะครับ เป็นการสอบวัดความถนัดทั่วไปฟรีเนื่องจากผลสอบ TGAT เด็กจะสามารถนำไปสมัครได้ตั้งแต่ TCAS รอบที่ 1 ดังนั้นการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการสอบ TGAT ครั้งนี้นักเรียนจะได้ประโยชน์ทุกคนซึ่งปัจจุบันมีจำนวนกว่า 300,000 คนจะเป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับนักเรียนและก็ผู้ปกครองได้มากนะครับนี่นะฮะท่านรัฐมนตรีสุภมาศท่านก็ได้เปิดเผยถึงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการสมัครสอบคัดเลือกในครั้งนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ประมวลให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน